หนามัน แม่ก็มดปั้นแล้วน้องหนูมดเจ้ะ ไม่กินโปม ไม่กินโปมรู้จักคำว่ากินโปมไหม
ฮ้อน
นอนนอนน้องเหนื่อยกินอะไร แม่สดรวดนี่ เป่ากระทะมาหาเนี่ย ฮ้อนอีหลีเด้คำข่าวว่างก่อน มันจะบ่เหี่ยบ่หึ เป็นปลาอันนี้ก็ปลาคอ เนื้อมันสุดยอด
น้ำจิ้มบ่
น้ำจิ้มอีมะ น้ำจิ้มแบบบ้านเฮาเลย น้ำซีฟู้ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน เบิดมื้อบ่ได้กินข้าวด้วยเนี่ย เบิดมื้อเลย เขาออกจากบ้านจะกี่โมง บ่ายโมงอ่ะ
บ่ายโมง
เบิดมื้อบ่ได้กินข้าว ออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายโมง ไปฉีดวัคซีน บ่าย2 โมงครึ่ง ฉีดแล้วก็มาฮอดบ้านแม่กับข้าวนี่ก็ได้กินนี่เห็นปะ จักโมงเราตอนนี้5 โมงแล้วมั้ง
5 โมงไป
5 โมงปลายแล้ว5 โมงแลงมันเมื่อกินข้าวโอ้ยเราถึงได้เลย หิวก็อดเอา ใครเพิ่นมาล็อกดาวน์นะ จะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วไปกินอย่างก็ได้ที่ร้านอาหารเพิ่นล็อกดาวน์ไม่ให้นางกินไง ก็อดเอา ไม่ให้กินอย่างเงี้ย ล็อกดาวน์จากนั่งไหนที่เปิด เอาผักกวางตุ้งกันเนาะ กรอบๆแม่ มันบอกผักกวางตุ้งให้น้องแต่ให้มันกรอบเห็นไหม เอาก้านมันออกเอาต้นมันออกกินนั่นๆจะสวยเหมือนแม่ เลิศ ทุกตัวให้กินผักละอ่อนนี่ แต่ว่าลูกเขามันกลับเป็นละอ่อนเนาะ จะอยู่แต่นี่กับละอ่อนต่อเขาอะ เป็นเด็กของแม่ ตลอดถาวร เลิศ คือขนาดไหน มันเข้าหนักๆออกละ ให้สวยๆ
เอาเนี่ย
เอาเนี่ยโอเค ติดใจอ่ะ ไม่ยากบอกว่าไม่ยากบอกเละไงไม่ยากกรอบมั้ง เอาเถอะ มันกรอบ เอาเห็นก็ไม่ให้อย่างต้นแถมไม่พอกันต้นใหญ่ๆ เห็นไหมเห็นต้น แถม
ชอบก้านนั้นน่ะ
เอาน้องชอบก้านไหมคะโอ้ดีดีอ่ะช่วยไม่กินอ่ะก้านมันเห็นก็ก้านใหญ่ๆนี่ ต้องเอา
พอแล้วพอแล้ว
เอาทานนะ โอ้ไม่กินข้าวหมดสองปั้นแต่ไทยบอกหมดจะปั้นจ้ะ กินข้าวจะได้ไงดมหมดนะ
ก็ต้องมานั่งแก้ว
อันก็เข้าอ่ะ มาแล้วล่ะ โอ้ นี่ปั้นที่สามแล้วน้องไทยปั้นเดียวน้อยๆยังไม่เหมือนอยู่ กินข้าวปั้นแมวดมโอ้
จิ้มเยอะๆข้าวกินน้อยๆ
กินเยอะๆได้ฉลาดเหมือนแม่
มากินละอัน <laughs> อิ่มละ
<laughs> ยิ้มแล้วเอามาให้แม่
มาได้
มาได้ละ เออเหมือนกันนะ มันห่อน อ่อนๆเลย น้ำแก้วหวานเนาะ หมอล่ะ หวานหอม หอมหอมน้ำบักน้ำแก้วก็หมายถึงว่า ยังก็ล่ะ บักอื้อ แฟนคลับบอกว่าบักน้ำแก้วข้างใต้เพิ่นเอิ้นบักน้ำเต้า บอกยายพูดจำได้เด้แฟนคลับเขียนมาบอกเมื่อวานนี่ยายมันน้ำแก้วบัก อื้อเนี่ยทางใต้เขาเรียกบักน้ำเต้า มาเนี่ย ทางอีสาน ท่านบักน้ำเต้าเนี่ยคือบักโตน บักโตนบักน้ำเต้ามันบ้า <laughs> อันที่แบบ จริงๆมันเป็นโตนเป็นแบบว่าน้ำเต้าไหม น้ำเต้าแล้วก็มีอันงอนขึ้นไหม มันน้ำเต้า มันคือกันเนาะ มีก้างเนาะนี่ ตัดคอเอาบ่ปากคอบ่ ของรักษาลำบ่มันนะบ่ต้องไม่เอาน้ำลำ เลิศเหมือนกันเลย
ฮ้อนกับฮ้อนเผ็ดกับเผ็ด
ลำกับลำบ่
อืม
กั้งตัวนี้ กั้ง แบบเป็นยังไง น้ำแก้วน้ำแก้ว น้ำเต้าน้ำเต้า คนใต้เป็นน้ำเต้า
เอาเข้าแหมหน่อย หน่อยเดียว
เข้าหนีน้ำมั้ง อ่ะ กินมื้อหันกับไปเลย ต้องมาคุยนี่ รีบกินรีบไป
ใจกินใจไป
จะกินใจไป เลิศ ปลาเนี่ยมันแบบว่าเนื้อมันขาวมันสด เลิศ แซ่บ ก็กลางหลาย ปลาช่อนเนี่ย ยังมีแหมตัว เอาไปแกงส้ม แกงส้มปลาช่อน
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ แกงส้มเมาะ ต้มส้มอีกแล้ว
ไม่ทอดมาได้กันไหม
ทอดมันต้องแบบว่าแดดเดียว ข้าวแบบนี้ แดดนะ แล้วหนังมันจะร้องหยาบพอ
ทอดยังปั่นนิ้นแน่
อ๋อแล้วมันจะร้องหยาบพอเขาแหลกเกินนะนะ ร้องหยาบพอ
หมหัว
ส่วนมากไม่ทอด ส่วนมากที่แม่เคยทอดไม่ทอดแต่แบบว่าปลานิล
ก็น่ารัก
โอ้ยปลาเนี่ยก็ปลาเนี่ยก็ปลาช่อนแดดเดียวไอ้แน่เอามาทอดนะลูก แต่ว่าเป็นอีแม่ก็ยังบอกเคยทอดสักเดียว แต่เนาะ เดี๋ยวมันจะร้องพ่อแม่อยากได้ทุกอย่างเดียว